นี่พระเจดีย์ที่ คุณตาได้พูดไว้เมื่อเช้าว่า เราได้ร่วมสร้างเจดีย์องค์นี้ซึ่ง จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระบรมสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่ง หลวงปู่กวัย เนี่ยท่านได้รับพระราชทานมาจาก องค์สมเด็จพระสังฆราชองค์เก่า นะครับ ก็ท่านก็สร้างมา เป็นเงินก็ หลายสิบล้านนะครับหลายสิบล้าน ซึ่งเห็นบอกว่าที่ใช้ไปแล้วเนี่ยที่ใช้ก่อสร้างไปแล้วเนี่ย ก็ ประมาณ 30-40 ล้านนะครับ หลวงปู่ก็บอกว่า ก็ราคาก็คงเป็นร้อยล้านนะครับคงเป็นร้อยล้าน นะครับ กว่าจะเสร็จสิ้นกว่าจะเสร็จเนี่ยกว่าจะสำเร็จเนี่ย ก็เป็นร้อยล้านนะครับ สำหรับคุณตาน่ะ ได้มาสร้างพระเจดีย์องค์นี้ทุกปีนะครับทุกปี นะครับ พอถึงวันเกิดคุณตา คุณยายนะครับก็ เราก็จะ มาร่วม นำ บุญวันเกิด มาสร้างพระเจดีย์องค์นี้ นะครับแต่ว่า ก็คงจะใช้เวลาอีกนานนะครับคงจะใช้เวลา อีกนานกว่าจะสำเร็จ นะครับกว่าจะสำเร็จได้ก็คงใช้ เวลาอีกนานอยู่ นะครับ เจดีย์องค์นี้ยังไม่ได้มีชื่อนะครับยังไม่ได้มีชื่อ ยังไม่ได้มีชื่อ นะครับเดี๋ยวคุณตาก็ จะ เดินไปแล้วก็ ไปดูที่ที่ จะบรรจุไว้ นะครับ เจดีย์ที่วัดเทพสถิตนะครับวัดเทพสถิต เป็นพระครู เทพสถิตนะครับ หรือหลวงปู่กวัยนะครับหลวงปู่กวัยท่านเป็นเจ้าวาดวัดเทพสถิตนะครับ ทุกปีคุณตาก็จะมาทอดกฐินแต่ปีนี้ไม่ได้ทอดกฐินเพราะว่า ไม่ได้มาทอดกฐินเพราะว่ามันพร้อมกัน หลายวัด นะครับพร้อมกันหลายวัด นะครับพร้อมกันหลายวัด คุณตาก็ไปทอดที่วัดถ้ำขามไปทอดที่วัด วัด ภูริทัต ธีราวาสนะครับบ้านหนองผือนะครับวัดบ้านหนองผือก็ไปทอดที่นั่น ก็ไม่ได้มาทอดที่วัดนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่มาทอดเพราะความจริงแล้วเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ นะครับ ดูเจดีย์แล้วก็จะเป็นที่ เป็นหอระฆังนะครับตรงนี้เป็นหอระฆัง นะครับเป็นหอระฆัง เป็นหอระฆังนะครับ ก็ จะใช้ ด้ามค่ำใน พรรษาเป็นศาลาทางด้านนี้เป็นศาลาการประเรียนนะครับ